ให้ดูดีขึ้น นะคะ ให้สงบยิ่งขึ้นนะคะ ปัญหาที่เข้ามาต่างๆก็จะลดน้อยลงไป นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ในหนังสือเล่มนี้จะมีวิธีการนะคะ แล้วก็เทคนิคต่างๆที่อัดแน่น นะคะ ด้วยการ แก้ไข ปรับเปลี่ยน ของตกแต่งภายในบ้านเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องถึงกับขนาดที่ว่าจะต้องเอ่อ ทุบบ้านทิ้ง ปรับเปลี่ยนบ้านใหม่ อะไรขนาดนั้นไม่จำเป็นเลยนะคะ สำหรับฮวงจุ้ย ทำได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ ทางเรานะคะ ถือได้ว่า เอ่อนำเสนอความรู้นะคะ เกี่ยวกับ การแก้ไขปีชงนะคะ ด้วยศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะ เป็น เรียกว่าเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ ศาสตร์ด้านนี้ยังไม่ค่อยมีคนที่จะนำมา ผสมผสานประยุกต์เพื่อแก้ไขปีชง ตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทาง All Horoscope ของเรานะคะ ได้ศึกษามาแล้วค่ะว่า ฮวงจุ้ยสามารถแก้ปีชงได้จริงๆนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ หรือว่า อยากจะลอง เอ่อทำดูนะคะ ปรับเปลี่ยน สิ่งของต่างๆ เล็กๆน้อยๆภายในบ้านเท่านั้นเองนะคะ เพื่อทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ ถ้าชีวิตคุณจะดีขึ้นด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะ หาซื้อได้ไม่ยากค่ะ ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนายอินนะคะ ซี เอ็ด ศูนย์หนังสือจุฬา หรือว่าซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ตาม เว็บของร้านหนังสือที่พูดไป ดังกล่าวไปตะกี้นี้นะคะ เล่มละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง ถ้าทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ ลองดูค่ะ นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีชง ถ้าซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้ว ปรับเปลี่ยน ตามเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ในหนังสือนี้ระบุเอาไว้ แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนี่ถูกมากๆเลยนะคะ และสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่อยากมีคู่ นะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็ยังได้บอกเทคนิคไว้อีกด้วยนะคะ ว่าจะต้องจัดฮวงจุ้ยอย่างไรนะคะ สำหรับ เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ ดึงดูดใจหนุ่มๆนะคะ ให้เข้ามาสนใจ ในตัวเรา หรือว่าถ้าท่านใดอยาก รวย เพิ่มเงินเพิ่มทรัพย์สิน แก้ปัญหาการติดขัดในเรื่องของด้านเงินทองนะคะ อ่า หนังสือเล่มนี้ก็จะมีเทคนิคทางด้านนั้นบอกไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ในหนังสือเล่มนี้อัดแน่นไปด้วยเทคนิคการจัดฮวงจุ้ยเพื่อพัฒนา และปรับปรุงนะคะ ข้อเสียในดวงชะตาของ หลายๆท่าน ไม่ว่าจะปีชงหรือไม่ชงก็ตามนะคะ ซึ่ง เล่มนี้ เพียงท่าน ซื้อไว้นะคะ มีไว้ ท่านก็จะสามารถจัดบ้านได้ตาม หลักฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการเสริมทรัพย์เสริมเสน่ห์ แล้วก็แก้ปีชงด้วย